สวัสดีค่ะทุกคนกะมื้อนี้ก็กลับมาเจอกับบีเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ขอเว้าภาษาอีสานเนาะจ้ะเพราะว่าเป็นมื้อว่างๆเนาะเป็นมื้อที่ว่านั่งอยู่บ้านซื่อๆเนาะจ้ะเนาะกะมื้อนี้บีก็สิมาเว้าสิมาเว้ากับเพื่อนๆเนาะจ้ะว่าแชร์ประสบการณ์ของเจ้าของว่าอ่าตั้งแต่มาอยู่ประเทศอังกฤษนี่มีแบบประสบการณ์อิหยังกับเพื่อนๆคนไทยแหน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าของบีก็มีคนที่รู้จักเป็นคนที่ว่าเป็นคนไทยเนาะจ้ะเนาะที่ว่ามาอยู่ประเทศอังกฤษนี่เนาะรู้จักก่อนหน้านี้แล้วก็รู้จักอ่าเพิ่งรู้จักก็มีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสิมีแบบวีรกรรมแสบๆของเขาเนาะจ้ะเนาะ กะมื้อนี้บีก็สิมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะจ้ะว่ามีอิหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะค่ะของบีนะคะที่ว่ามีอยู่หลักๆก็มีอยู่สองคนเนาะจ้ะเนาะที่ว่าอันแสบแสบกับบีเลยเนาะกะจักว่าสิเว้าจั่งใดเนาะเพราะว่ามันเสียความรู้สึกของเราเนาะจ้ะเนาะกะเราสิบอกข้อแรกก่อนข้อแรกนี่ก็คืออ่าเขาเป็นรุ่นพี่ของบีเนาะจ้ะบีก็อายุยี่สิบกว่าๆเนาะเขาก็เกือบสามสิบแล้วเนาะกะที่นี่เราไปอ่า ไปเฮ็ดวีซ่านำกันเนาะจ้ะเนาะไปเฮ็ดวีซ่าพร้อมกันเพราะว่าณตอนนั้นก็คือเขาเพิ่งวีซ่าของเขาบ่ผ่านก็เลยมาเฮ็ดอันมาจ้างเอเจนซีที่เดียวกันเนาะจ้ะเนาะของบีก็จ้างอยู่พัทยาเนาะกะพอทีนี้ถึงเวลาต้องไปแบบว่าไปสแกนนิ้วจั่งซี้แหมจ้ะไปสแกนนิ้วไปส่งไปอิหยังจั่งซี้เนาะเขาก็ต้องอ่าไปเจอกันอยู่กรุงเทพแล้วทีนี้พอเราพอเราเฮ็ดแบบว่าจ้างเอเจนซีเฮ็ดเนาะจ้ะเขาก็สิสิเฮ็ดแบบว่ามีสิว่าจั่งใดดี อันเฮ็ดมื้อนัดพร้อมกันเนาะจ้ะเนาะของลูกค้าเนาะบีก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเขาก็เป็นลูกค้าอีกคนหนึ่งเนาะแล้วทีนี้พอไปเราก็เว้ากันดีค่ะเราก็เว้าเราก็เจอกันเนาะเพราะว่าเราก็แบบว่ามีมีแฟนอยู่อังกฤษคือกันเนาะณตอนนั้นเนาะก็เราก็อยากมีหมู่เพราะว่าบีก็มาอังกฤษแล้วครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ก็สิมากำลังสิต่อวีซ่ามาอังกฤษอีกแต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่ว่าแม่นรอบแรกหรือรอบสองจำบ่ได้คือกันแต่ว่าบ่บ่บ่ค่อยโดนปานใดจ้ะสองสามปีที่แล้วเนาะเราก็คุยกันค่ะก็คุยกันก็เว้ากันดีเนาะเว้ากันแบบ คือหมู่แหละอยากอยากมาเจอกันอยู่อังกฤษถ้าว่าคิดว่านะถ้าว่ามามาเจอกันก็อยากมาเจอกันอยู่อังกฤษเราก็เว้ากันดีค่ะณตอนนั้นเราก็อันแลก ไลน์ แลกเฟซแลกหยังกันเนาะเพราะว่าเพื่อจะคุยกันเนาะจ้ะเนาะพอทีนี้อันนี้พีกสุดตรงที่ว่าอ่าบีสิเว้าถึงตอนที่ว่าเขาถึงเวลาเนาะที่ว่าวีซ่าออกผลวีซ่าออกคือของบีผ่านของเขาก็ผ่านอ่าแล้วก็อันเอเจนซีนี้เนาะจ้ะเนาะก็สิอยู่พัทยาณตอนนั้นบีก็บีก็อยู่พัทยาพอดีแล้วทีนี้บีก็ไปรับของบีอิหยังมาเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้อ่าอันเอื้อยทางพู้นเนาะเขาก็วีซ่าผ่านคือกันแล้วก็ทีนี้ก็เพิ่นไปอยู่ภูเก็ตแล้วทีนี้อันบ่สามารถที่จะก็หยังล่ะมามามารับพาสปอร์ตโดยตัวของเขาเองจั่งซี้แหมเขาก็เลยโทรมาหาบีมาคุยกับบีแบบเอ้ยพี่จะไปจะไปอังกฤษมื้ออื่นแล้วแต่ว่าพาสปอร์ตนี่เขาบ่ทันได้ส่งให้เลยจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเราก็ด้วยความที่ว่าเราสงสารเราแบบว่าเราก็คิดไปเอ้าถ้าถ้าเป็นเราจั่งซี้เราก็สิเดือดร้อนคือกันเพราะว่าเราก็อยู่ไกลเนาะเพราะเราก็สิเดินทางมื้ออื่นซี้เนาะก็เลยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้ก็ได้นางนางก็ตอบตอบมาว่าอ่าเดี๋ยวพี่สิให้ตังค์เด้อพู้นนะเดี๋ยวพี่สิให้ตังค่าวินมอไซค์ค่าอันเสียเวลาเนาะจั่งซั้นจั่งซี้เราเราก็เราก็เว้าจั่งซั้นเนาะเราก็เลยบอกแฟนเราว่าไปเอาพาสปอร์ตไปส่งให้เขาก่อนเด้อเราก็ต้องไปไปไกลค่ะเพราะว่า หม้องที่บีอยู่เนาะ อันขี่รถไปก็ประมาณเอ้ยขี่ขี่รถมอไซค์ไปก็ประมาณสองจักบาทวะร้อยยี่สิบบาทจากจากหม้องที่บีอยู่เนาะไปฮอดอันตรงนั้นร้อยยี่สิบแต่ทีนี้ณตอนนั้นบ่ทันรู้ว่าตรงไหนมีเคอรี่เนาะจ้ะเนาะแบบแบบว่าส่งแบบด่วนเนาะ ก็ก็เลยแบบ ต่อวินมอไซค์ไปอีกไปหาเคอรี่อีกบัดนี้ ก็ค่ารถค่ารถจากตรงนั้นเนาะจากบริษัทตรงนั้นก็ไปฮอดเคอรี่นี่ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท ก็แล้วก็ส่งไปส่งให้เขาไปส่งให้เขาว่าเขาอยู่หม้องใดก็ส่งด่วนอันนั้นค่าด่วนอีกก็ร้อยกว่าบาท เนาะจ้ะเนาะ อาจสิบ่เป็นเงินหลายสำหรับทุกคนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสำหรับบีมันเสียน้ำใจเนาะมันเสียแบบว่าเสียน้ำใจณตอนนั้นก็เป็นเวลาเกือบห้าโมงแลงแล้วจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็ อ่าฝนก็สิตกบัดนี้ แต่เราก็ใจดีออกไปส่งให้เขาเนาะแต่บัดทีนี้เขา พอส่งส่งหยังส่งหยังให้เสร็จแล้วก็เลยว่าบีก็เลยส่ง ส่งเลขบัญชีไปให้เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าอ้าวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะให้เงินนะนะแล้วเดี๋ยวพี่จะให้เงินคืน พอทีนี้เขาส่งไป เขาส่งไปเงียบบัดนี้ เงียบค่ะทุกคนจ๋าเงียบเงียบไปสักพักอันกลับประมาณสามสี่ชั่วสามสี่ชั่วโมงกลับมาตอบอีกทีนึงอ๋อพี่พี่เพิ่งกลับมาเพิ่งไปข้างนอกมาเพิ่นว่าเอาอันนี้เขากะเออเออเขาก็บ่ได้ว่าหยังเขาก็คิดว่าเขาสิส่งมาให้เพราะว่าเงินนั่นเนาะมันก็เป็นเงินของอันแฟนบีเนาะก็เป็นใส่เงินกระเป๋าเดียวกันก็เป็นเงินของเขาบีก็ใส่เงินของเขาจ่ายจ่ายไปให้บีก็บอกแฟนของบีว่าเอาที่รักเดี๋ยวฉันฉันสิเอามาคืนเด้อตรงนี้เด้อเพราะว่าเขา อ่าเขาเขาฝากเขาฝากเอาไปไปให้แน่เอาอ่าพาสปอร์ตไปให้แน่จั่งซี้เนาะเราก็บอกแฟนไปจั่งซี้แฟนก็บ่ค่อยพอใจปานใดเนาะเพราะเราออกไปยามแลงเนาะแล้วฝนก็สิตกบัดนี้ อีนี่แบบใจดีบัดนี้ก็เลยออกไปให้เขาพอทีนี้ณตอนนี้ผ่านมาสองสามปีค่ะทุกคนจ๋า เงินนั้นก็บ่ทันได้ค่ะ <laughs> มันเป็นหยังที่แบบว่าเรามันก็บ่ได้หลายมันก็บ่ได้หลายปานใดแต่ว่าความความความคิดของเราคือ เราเราเสียความรู้สึกแหมเราออกไปให้แล้วทีนี้ อ่าเงิน ขอโทษนะจ๊ะเจ็บคอเงินที่ว่าเราอั่นออกไป ค่าวินค่าหยังค่าส่งหยังให้เขาเพิ่นก็บ่ได้เอาคืนจั่งซี้แหมสิบอกว่าอ้าวเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงไอติมนะพู้นนะเพิ่นเพิ่นบอกว่าตอนไปถึงอังกฤษเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงไอติมไม่ไม่ฉันฉันไม่อยากกินไอติมค่ะทุกคนจ๋าฉันอยากได้เงินคืน <laughs> มันอาจจะเป็นเงินแค่สามสี่ห้าร้อยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า มันก็ความรู้สึกของเราอะณตอนนั้นมาหลังจากนั้นมานางก็เงียบไป พยายามจะทักมาคุยกับบีแต่ว่าบีก็บ่ได้เว้าเรื่องถึงเรื่องว่าคืนเงินมาเด้ออิหยังซี้เนาะแต่ว่า ครั้งนั้นน่ะมื้อนั้นแหละบีก็ส่งส่งบัญชีไปให้แล้วก็นางก็น่าสิรู้แล้วว่าบีจะให้ส่งตังให้คืนจั่งซี้เนาะแต่ว่าณถึงวันนี้ก็ยังบ่ทันได้เนาะจ้ะแล้วทีนี้ก็ทุกวันนี้นางก็อยู่อังกฤษคือกันแต่แต่งงานแล้วเรียบร้อยจ้ะแต่ว่า อ่ามีการงานที่ดีเนาะ <laughs> ก็พอมาถึงตอนนี้ก็บอกว่าถ้าถ้าเขามาเบิ่งคลิปเนาะจ้ะเนาะก็บอกว่าบ่มีหยังดอกค่ะบ่ได้บ่เอาคืนดอกณตอนนี้คือความสัมพันธ์ของเราคือ เงียบดีกว่าเนาะ จักสิบอกจั่งใดเนาะแล้วทีนี้ ค่ะค่ะที่นี่นะคะเนาะกลับมาต่อด้วยคนที่สองนะจ๊ะคนที่สองนี่ก็คืออีกแล้วค่ะ <laughs> ก็สิมาแบบคล้ายๆกันเนาะจ๊ะเนาะของบีก็อ่าณตอนนั้นก็ไปเฮ็ดวีซ่าแต่งงานเนาะจ๊ะเนาะวีซ่าแต่งงานที่ว่าเราต้องไปตรวจปอดไปสอบไปหยังเนาะแต่มื้อนั้นบีได้ไปตรวจปออ่าไปตรวจปอดเนี่ยพร้อมกันเนาะจ๊ะเนาะกับคนนั้นแหละคนนั้นก็อายุประมาณเกือบสามสิบคือกันจ้ะ อ่าผู้นั้นก็มีลูกแล้วลูกตาฮักตาฮักแต่บ่น่าให้โตจั่งซี้เลยบ่รู้ว่าเป็นหยังขอขออภัยด้วยจ้ะถ้าว่ามาเว้าแบบบ่ม่วนเนาะเว้าติดขัดขออภัยเพราะว่า มันเป็นความในใจที่ว่า เราคิดมาตลอดว่า คนไทยจั่งซี้น่ากลัวกว่าฝรั่งอีกเดะค่ะก็ที่เนาะมาเว้าต่อค่ะ ว่าพอถึงตอนนั้นเนาะเราก็ไปตรวจปอดพร้อมกันเราก็ คือเก่าจ้ะบีแบบบีก็เด็กน้อยเนาะก็อยากมีหมู่เอ้าไปอยู่อังกฤษจั่งซี้ก็อยากมีหมู่มีพวกเนาะอยากไปหาไปนัดเจอกันแหน่บ่แม่นแต่เจอแต่ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะพอทีนี้ไป เราก็คุยกันคือเก่าจ้ะคุยกันแลกเบอร์แลกนั่นแลกนี่กันแล้วทีนี้บี นัดของบีคนที่สองนี่คือบีต้องบินมาอิหยังผ่านทุกอย่างแล้วจ้ะวีซ่าผ่านอิหยังผ่านทุกครบหมดทุกอย่างแล้วทีนี้ก็เลยต้อง อ่ามามาอังกฤษก่อนแล้วของนางนั้นของของผู้นั้นเนาะเพิ่นก็ วีซ่าเขาสิออกหลังบีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า เขาก็ต้อง จะว่าจั่งใด ไปเฮ็ดพร้อมกันแต่ว่าวีซ่าออกหลังเนาะจ้ะก็บีก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะอิหยังแล้วทีนี้เนาะบีก็ พอทีนี้นางเวลานางอ่าวีซ่าวีซ่าแล้วเอ้ยวีซ่าผ่านจั่งซี้เนาะเขาก็ทักมาบอกบีว่าเอออันนี้ผ่านแล้วเด้อจั่งซั้นจั่งซี้เนาะบีก็ อันก็คุยธรรมดาจ้ะทุกคนจ๋าแต่ทีนี้นางก็เลยถามว่าเอ่อสิฝากอิหยังบ่สิฝากอิหยังบ่สิว่าสิไปอังกฤษสิฝากอิหยังบ่นะก็เลยว่าเอ้าฝากก็ฝากถ้าถามสิก็ฝากตั่วเนาะจั่งซี้เนาะบีก็เลยฝากไปว่าตอนแรกว่าสิฝากอัน ของดองเนาะจ้ะพวกบักขามดองบักม่วงดองจั่งซี้เนาะก็เลยฝากสิฝากเขาเขาก็บอกอ่าส่งส่งมาให้อยู่บ้านเด้อจั่งซี้เนาะแล้วก็บีก็อีกอย่างก็คือครีมเนาะจ้ะเนาะครีมแล้วก็อ่า น้ำสมุนไพรอิหยังซี้แหม ที่ว่าตอนนั้นบีฝากเนาะก็บ่ได้ อุ๊ยก็หมด แต่ตอนนี้หมดหลายพันจ้ะประมาณสองสามพันได้อยู่นะเพราะว่าไหนสิส่งไปเนาะแล้วบัดทีนี้พอส่งไปบ้านเพิ่นบัดนี้ ส่งไปฮอดปึ๊บทักมาบอกบีว่าโอ้มันส่งบ่ได้เด้อกระเป๋าฉันเต็มเพิ่นว่าเอ้า ขี้ร้ายอีหลีวะกระเป๋าฉันเต็มแล้วสิส่งก็เลยบอกว่าเอ้าซั้นก็ส่งส่งพวกอันบักขามดองบักม่วงดองจั่งซี้เนาะไปให้พ่อกับแม่อยู่บ้านเนาะแล้วนางก็ส่งไปแต่บีบ่รู้ว่านางส่งครบบ่เพราะว่าบีบ่ได้เช็กนะตอนนั้นเนาะแต่ว่าถามแม่ว่าอ่า มีของส่งไปบ่พวกบักขามบักม่วงดองจั่งซี้มีบ่แม่ก็บอกว่ามีเนาะตอนนั้นบีก็เออแล้วๆไปก็เหลือแต่ครีมบัดนี้ครีมมันบ่หนักครีมครีมกับน้ำสมุนไพรนี่มันบ่หนักบีก็สั่งซื้อกับหมู่บีแหละครีมทาหน้าครีมทาหยังนี่เนาะ เออบีก็เลยเพราะว่า ใช้ครีมนั้นถูกบัดทีนี้ พอนางมาถึงอังกฤษบัดนี้ พอนางมาถึงอังกฤษค่าครีมนี่ค่าครีมของบีประมาณพันสองแล้วก็อ่าน้ำสมุนไพรนั่นอีกประมาณ รวมๆกับประมาณ พันหกร้อย จ้ะทุกคนจ้ะกะเปิ้นก็บ่ได้หลายสำหรับทุกคนเนาะบางบางเทื่อเนาะเงินก็เงินของเฮา <laughs> ก็เลยมาเขียนหน้าจอตัวนี้ก็เลยแบบ อ่ะเว้าต่อพอพอที่นี่นางนางมาถึงอังกฤษนางก็ พยายามเบี่ยงบ่ายเฮาแม่จ้ะเบี่ยงบ่ายบอกว่า อันนี้เลี้ยงลูกเด้อเลี้ยงลูกบ่ทันมีเวลาออกไปไสเลยแต่ว่าในเฟซที่ว่าเฮาเห็นนี่นางนางออกไปเล่นออกไปซะเอาพาลูกไปเล่นสถานอ่าแบบอันสาธารณะแม่จ้ะสวนสาธารณะ ทุกๆอันถ้าในเมืองซั่นเนาะมันก็สิมีร้านค้าอยู่แล้วร้านเขาที่ว่าให้ส่งไปรษณีย์ได้อยู่แล้ว อ่ามื้อแรกมาเฮาก็ว่าอ้าวบ่เป็นหยังมื้ออื่นก็ได้ส่งอาทิตย์หน้าก็ได้เด้อให้มื้อใดที่ว่าอ่าแฟนแฟนพี่ว่างก็ส่งมาให้แหน่จั่งซี้เนาะครีมสิเบิดแล้วแต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้ว่าเฮาสิให้ อ่าให้เลาส่งฟรีเนาะเราจ่ายตังเขาเฮาสิจ่ายตังค่าที่ว่าเขาหิ้วมาให้เฮาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเออแล้วบัดทีนี้ณตอนนั้นมาก็บ่ายเบี่ยงอ๋อพี่ไม่ว่างเลยพู้นน่ะขออภัยด้วยจ้ะถ้ามีความกระแดะหน่อยก็ขออภัยค่ะเขามันก็บอกว่าพี่ไม่ว่างเลยเลี้ยงลูกนะเอ้า เอาก็โอเคเลี้ยงลูกก็เลี้ยงลูกไปเฮาก็เลยหายไปประมาณ สองอาทิตย์ทักไปอีก นางก็บอกว่าเออพี่พี่ยังไม่มีเวลาออกไปไหนเลยมาเอ้าในเฟซนั่นก็คือออกไปดุออกไปซุมื้ออยู่เฮาก็คิดอยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่บอกหยังเฮาก็โอ๊ย เบื่อกับซุมนี้คักรู้แล้วว่าเฮาสิบ่ได้ของแน่นอนเฮาก็เลยอ่ะเงียบลองเงียบเบิ่ง เงียบเงียบไปเงียบมามื้อต่อไปเฮาไปเปิดเบิ่งเฟซบัดนี้ เอ้าลบเฮาเฉยวะ <laughs> ลบเฟซเฮาเฉยวะแล้วก็บล็อกอัน บล็อกข้อความแม่จ้ะเฮาว่าเฮาส่งข้อความบ่ได้เฮาแต่บีตอนนั้นบีคิดว่าเออกูบ่ได้แน่นอนเฮากูบ่ได้แล้วเออจั่งใดก็ บ่ตามวะบ่ตามก็ได้แต่สิจำไว้ว่าอีนี่ผู้นี้เฮ็ดกับเฮาจั่งซี้ต่อไปมึงบ่ได้เป็นหมู่กูแน่นอนจั่งซี้นะเฮาก็คิดว่าคิดในใจเฮาเนาะเพราะว่าทั้งสองคนนี่ที่ว่าเพื่อนๆที่บอกว่าเขาอายุหลายกว่าบี หลายกว่าบีตั้งเกือบสิบปีเอ้าเอาว่าซั่นไป แต่ว่าเขาบ่มีความรับผิดชอบณ ของของเขาณอ่าหน้าที่ของเขาแหมเข้าใจบ่จ๊ะณตอนนั้นก็เสียความรู้สึกมาเลยบีก็บ่ค่อยคบกับคนไทยเลยบีก็เลยคิดว่า อันที่บีบีมาเจอเนาะเวลาเฮ็ดงานสิหมู่ฝรั่งจริงใจกว่าหมู่ไทยบางคนอีกจ้ะแต่ว่าก็มีสิมีหมู่ไทยบางคนเนาะจ้ะเนาะเอ่อพี่ๆไทยเนาะที่ว่าบีไปไปมาหาสู่กันไปกินข้าวนำกันซี้ก็มีเนาะก็ อัน อันพวกพี่พวกนั้นก็เขาก็ดีเนาะจ้ะเนาะก็ แต่ว่าสิว่าบ่ดีก็มีก็มีแค่สองคนนี่แหละจ้ะที่ว่าพยายามแบบ บีบีพยายามว่าจะบีอยากเป็นหมู่เขาเพราะว่าเขาก็มาอังกฤษเราก็รู้สึกเนาะว่าเขาก็สิเหงาคือกันบีก็เหงาคือกันเนาะเพราะว่าบีมาอยู่จั่งซี้บีก็เหงาบีก็บ่มีหมู่คนไทยบีก็เหงา บีก็คิดว่าเขาคงสิเป็นคือบีจั่งซี้เนาะบัดทีนี้ พอมาเฮ็ดจั่งซี้บีก็เลยเออตัวไผตัวมันมึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดไปณตอนนั้นณมีคนหนึ่งนี่ค่ะก็ยังเป็นหมู่กันในเฟซอยู่ ทักลางเทื่อก็ทักมาแต่บีก็บ่ค่อยอยากคุยบ่ค่อยอยากตอบปานใดเพราะว่าเราเสียความรู้สึกไปแล้ว มันมันบ่แม่นแล้วที่ไปนัดเจอกันบ่บ่เอาอีกแล้วจั่งซี้เนาะคิดว่าบี เต็มกับตรงตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานแค่นี้ก็มีโอเคดีแล้วค่ะถ้าว่า อันถ้าว่าอีกผู้หนึงเนาะจ้ะถ้าว่าคนที่ว่าบีฝากครีมฝากหยังมาถ้าเขามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะก็ครีมเป็นจั่งใดนะคะใช้ดีบ่หน้าขาวขึ้นบ่จ๊ะแล้วก็อันสมุนไพรนี่ เป็นจั่งใดแหน่ กินไปลดหุ่นลดบ่จ๊ะ ลดได้จักโลเนาะก็สิบอกว่าแค่นั้นแหละครีมนี่ใช้ได้เป็นปีค่ะ ที่ว่าบีสั่งมานี่ใช้ได้เป็นปีเลยเอ้า เป็นจั่งใดหน้าใสหน้าดีขึ้นบ่นะ เฮ็ดให้หน้าเจ้าเด็กลงบ่จ๊ะ <laughs> ค่ะก็คลิปนี้เนาะจ้ะก็บ่ค่อยมีหยังเนาะจ้ะบีก็บ่บอกมาเล่นนำซื่อๆเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะกำลังอยู่ในบ้านก็ บ่มีหยังเฮ็ดแฟนก็ไปเฮ็ดงาน ก็เลยมาอัดคลิปเล่นเนาะจ้ะเนาะมาระบายความในใจว่าภายใน สองสาม ปีนี้เขาอึดอัดอิหยังแหน่ฉันไม่ลืมนะคะจะบอกว่าอ่า สามสี่ ปีมานี่บีบ่ลืมนะจ๊ะบีบ่ลืมนะบีจำได้ทุกคนนะจ๊ะกะจั่งใดกะ มันบ่มีหยังเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็มาเว้าเว้าสู่ฟังกันซื่อๆเนาะว่าอันเราเจออิหยังจั่งไสอยู่อังกฤษนี่เป็นไสเนาะ กะ จั่งใดกะบีก็สิไปแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะกะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ